สรุปรายงานผลการดำเนินงานการสนับสนุนจากเงินดอกผล กองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านกกไฮโนนน้ำคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร นายยุทธนาผิวขำ ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านกกไฮโนนน้ำคำ ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันและได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทุกคน สอง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนวิธีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน เลี้ยงไก่ไข่ การปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ ปลูกผักสวนครัว และอื่นๆ สาม เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และ สี่ เพื่อสนองนโยบายรัฐบาลในเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักเรียนได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงตามหลักเศรษฐกิจ เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนรับประทานอาหารกลางวัน และได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทุกคน สอง นักเรียนเรียนรู้วิธีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน เลี้ยงไก่ไข่ การปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ ปลูกผักสวนครัว และอื่นๆ สาม นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย วิธีการดำเนินงาน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ได้วางแผนการปฏิบัติงานดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง เสนอโครงการ ขั้นที่สอง ชี้แจงโครงการแก่คุณครู ขั้นที่สาม แต่งตั้งคณะกรรมการ และขั้นที่สี่ สรุปผลการดำเนินงาน ตามภาพกิจกรรมต่อไปนี้ นอกจากนี้ได้แบ่งหน้าที่ให้แก่นักเรียนแต่ละช่วงชั้น ได้ฝึกการเลี้ยงดู ไก่ไข่ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหาร การเก็บไข่ การดูแลอื่นๆ โดยแบ่งเวรประจำวันดังนี้ เวรวันจันทร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เวรวันอังคาร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เวรวันพุธ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เวรวันพฤหัสบดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และเวรวันศุกร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหก การจัดทำโครงการในครั้งนี้ นอกจากจะจัดทำเป็นโครงการอาหารกลางวันให้นักเรียนแล้ว ยังเป็นการสร้างอาชีพให้แก่นักเรียนอีกด้วย